สดชื่นอย่างที่ฝันอีกแล้วนะครับแนวทางที่ตัวผมจานบาสเทพบอลให้กับลูกทีมครับ FC หน้าช่องและสมาชิกในครอบครัวเทพบอลทุกคนครับยังเป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์อยู่นะครับเอาไปแยกเน้นยังไงมีผลกำไรสำหรับหน้าช่องครับมา2หลุด1ยังไงมีผลกำไรอย่างแน่นอนส่วนมากกว่านั้นคือในครอบครัวเทพบอลครับไม่ว่าจะเป็นตัวตระกูล VIP ครับซุปเปอร์ VIP 1ตัวอีก2ตัว VIP ทำงานทั้งหมดเลยฟินๆอิ่มๆจุกๆทุกคนครับใครที่ตามไปก็ยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ทำคลิปหยุดพักผ่อน1วันวันนี้มีโอกาสที่ดีฟุตบอลสโมสรกลับมาแล้วนะครับตัวผมจัดให้เหมือนเดิมหน้าช่องครับ3ทีมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันรับประกันผลกำไรให้แต่ก่อนจะไปครับผมขอฝากครอบครัวเทพบอลกันไว้ก่อนเลยนะครับในทุกๆวันครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ FC กันนะครับเข้ามาในครอบครัวเทพบอลถ้าต้องการแนวทางดีๆครับกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่มีความมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้และที่สำคัญมีความแม่นยำให้เข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามาครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายกลุ่มครอบครัวเทพบอลเรายินดีต้อนรับทุกคนเลยปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเล็กๆอยู่ทำตามนั้นนะครับคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดนะครับฟุตบอลเอเชียช่วงเย็นฟุตบอลยุโรปในช่วงค่ำคืนเราคัดให้ครบจบในที่เดียวที่สำคัญมากกว่านั้นครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% อยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับมีปัญหาทุกอย่างผมจัดการให้ทุกกรณีถ้าเป็นสมาชิกของผมนะครับวันนี้สวัสดี FC คอบอลและสมาชิกกันอีกครั้งครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ครับค่ำคืนนี้โปรแกรมสโมสรกลับมาแล้วตัวผมจัดให้เหมือนเดิมออเดิร์ฟหน้าช่อง3ทีมนะครับที่บอกไปเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันนะครับดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับไมล์05ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีเรื่องของฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่นี้ก่อนเกมไมล์อันดับที่17ของตารางครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์อันดับที่6ของตารางบุนเดสนะตอนนี้ครับคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเสมอไหนเสมอกันแนวทางที่ผมอยากให้ไปคู่นี้ผมชอบที่ไมล์05เจ้าถิ่นมากกว่า นะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองถึงแม้อันดับในตารางคะแนนอยู่อันดับที่17ครับก็เป็นรองบ๊วยแต่ผมมองว่านะครับการเจอกับทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ในบ้านครับ4ฤดูกาลหลังไม่เพียงพล้ำสักเกมเดียวครับไม่แพ้เลยชนะมา4เกมรวดเลยผมมองว่าครับด้วยเหตุผลที่นะครับบ้านใครบ้านมันและถึงแม้นะครับอันดับตารางคะแนนจะเป็นรองฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่สำหรับไมล์แต่ผมมองว่าการเจอกันมาสำหรับเขาทั้งคู่ไมล์ทำได้ดีในการเจอกันในบ้านและเบรกทีมชาติมาใหม่ๆผมคิดว่านะครับต้องมีการเตรียมทีมมาพอสมควรเหมือนกันฉะนั้นครับผมคิดว่าไมล์ทำได้นะครับทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์อยู่อันดับสูงกว่าเยอะก็จริงแต่ไม่สามารถบุกมาได้เปรียบมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าเลือกเชียร์ไมล์ฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์ไมล์ไป ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่2นะครับเรามากันที่ลาลิก้าของสเปนครับบาเลนเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีทั้งของเลบันเต้ครับคู่นี้ก่อนเกมบาเลนเซียอันดับที่ 17 ของตารางครับส่วนเลบันเต้อันดับ 19 ของตารางลาลิก้าณตอนนี้ครับวันนี้ความได้เปรียบต่างประเทศมองว่าบาเลนเซียเปิดบ้านได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆนะครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งแนวทางกระแสที่น่าไปวันนี้ผมชอบที่เจ้าถิ่นอย่างบาเลนเซียมากกว่านะครับวันนี้พวกเขาเล่นในเมตายาครับได้เปรียบเรื่องกองเชียร์เสียงเชียร์จากแฟนบอลอยู่แล้วฟอร์มการเล่นก็ถือว่าดูดีกว่าทางด้านของเลบันเต้ทีมเยือนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็เลบันเต้ลังรองบ๊วยของกลุ่มของตารางนะครับส่วนทางด้านของบาเลนเซียอยู่อันดับที่ 17 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีทั้งคู่ครับแต่วันนี้ทางบาเลนเซียได้เปรียบที่เล่นบ้านหลังจากเบรกทีมชาติมาน่าจะเตรียมทีมมาดีพอสมควรผมคิดว่าในบ้านของพวกเขาปิดประตูแพ้คิดว่ามุมเสมอมีกว้างมากฉะนั้นครับด้วยศักยภาพทีมตัวผู้เล่นแล้วนะครับดูว่าบาเลนเซียดูดีกว่าฉะนั้นเลือกเชียร์บาเลนเซียไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ ที่3ครับปิดท้ายสำหรับออเดิร์ฟหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้เรามากันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับนี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีทั้งของโอลิมปิกมักเซยครับคู่นี้ก่อนเกมนี้อันดับที่ 9 ของตารางครับส่วนโอลิมปิกมักเซยอันดับที่ 2 ของตารางลีกเอิงนะตอนนี้ครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศเขามองว่านะครับโอลิมปิกมักเซยบุกมาได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับอีกหนึ่งทางเลือกคือ over score เต็มเวลาที่ต่างประเทศมองว่า 2.5 ขึ้นไปแนวทางกระแสที่น่าไปวันนี้ผมชอบที่ over score เต็มเวลานะครับตัวผมนะครับหน้าบ้านหลังบ้านไม่อยากมองในสูสีคู่ขี้กันจริงๆเพราะทางด้านของมักเซยมาเยือนด้วยถึงแม้มีฟอร์มที่ดีกว่าแต่อยากให้มอง over score เพราะทั้งคู่นะครับฤดูกาลนี้นะครับนีสนะครับเล่นในบ้านตัวเองหรือไปเยือนครับเสียประตูค่อนข้างประจำแล้วก็ยิงประตูได้พอสมควรเหมือนกันแล้วก็มักเซยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะไปเยือนหรือเล่นในบ้านตัวเองครับทำสกอร์ได้ต่อเนื่องแล้วก็พร้อมเสียประตูตลอดเวลาเหมือนกันมองว่าทั้งคู่นี้เปิดแลกกันมันแน่นอนคิดว่ามี3ประตูขึ้นไปสำหรับคู่นี้อย่างแน่นอนฉะนั้นครับทางเลือกที่มองบนเต็มเวลาหรือ over score เต็มเวลาน่าจะน่าสนใจที่สุดคิดว่าทั้งคู่ทำสกอร์ได้เกิน3ประตูขึ้นไปฉะนั้นทางเลือกนี้ดีสุดให้เลือกเชียร์ over score ไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปนะครับ3ออเดิร์ฟหน้าช่องวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์แนวของไมล์05นะครับบาเลนเซียแล้วก็ over score เต็มเวลานะครับ3แนวทางนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันครับแนวทางที่ผมให้ทุกวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้โม่โซ่ตัวเหล่งทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนถ้าเป็น FC กันรู้กันอยู่แล้วว่าผมให้ด้วยอะไรนะครับมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับฟุตบอลวันนี้เยอะแยะจริงๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปผมคัดให้จบครบในที่เดียวเข้ามาในครอบครัวเทพบอลได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นนะครับคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางด้วยกันนะครับผลงานผมโชว์ทุกวันอยู่แล้วนะครับค่ำคืนนี้ผมขอ FC ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ